สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์นะคะมาแล้วนะคะกับช่วง พลังงานนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน พลังงานชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะ King of Pentacles ค่ะว้าวนะคะสิ่งที่คุณรอคอยความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะในตัวตนของคุณเองกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเขาเรียกว่าความมั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินนั่นเองการได้เฉลิมฉลองความสุขการประสบความสำเร็จสุขสำราญกับสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆนานามากมายมันจะออกมาเป็นทิศทางที่ดีมากๆบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนรักคู่รักออกงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงได้เฉลิมฉลองความสุขอะไรพิเศษบางสิ่งบางอย่างกับเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าพบเจอคนรักคนที่ใช่คู่ที่ใช่หรือมีใครเข้ามาจีบคุณมากเกินกว่า2คนนะคะมากกว่า1คนแบบนี้ก็ได้นะคะและคุณได้พบเจอหนึ่งในนั้นเป็นคนที่แสนดีมีเสน่ห์นะคะมั่นคงรักเดียวใจเดียวแล้วก็เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองค่ะที่ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นแต่ก็เป็นคนที่ดีนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะคุณอาจจะมี connection ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะคะเพื่อนใหม่สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแต่ให้ ค่อยๆใจเย็นๆคุยกันและดูใจกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะเพราะว่าคุณจะได้พลังงานเหมือนความรักความสัมพันธ์แบบ ช้าๆค่อยเป็นค่อยไป มั่นคงและเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่นะคะบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันค่ะการติดต่อการประจันหน้านะคะการพูดคุยการเคลียร์นะคะอะไรที่มัน คลุมเครือก่อนอันนี้มันอาจจะเห็นความชัดเจนเห็นการได้ตัดสินใจเห็นผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นการงานการเงินจะได้มานะคะคือต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็หยาดเหงื่อของคุณจริงๆเลยนะคะถึงจะเป็นอะไรที่มั่งคั่งนะคะในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นบางท่านรอคอยที่จะได้ผลกำไรนะคะในเรื่องของงานการลงทุนการทำธุรกิจอย่างที่บอกต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะถ้าเพิ่งจะคิดลงทุนทำอะไรบางอย่างก็ต้องใจเย็นๆช้าๆแล้วก็วางแผนอนาคตอย่างยาวๆนะคะช่วงนี้เรื่องของการงานการเงินก็อาจจะนิ่ง อาจจะไปเรื่อยๆ control และจัดการได้การลงทุนบางสิ่งอย่างก็ต้องรอคอยจังหวะดีๆเช่นกันวางแผนให้ดีๆเรื่องของการเงินแล้วก็ธุรกิจบางอย่างที่กำลังที่จะเหมือนกับอาจจะต้องปรับอะไรนะคะใน อนาคตบางท่านอาจจะได้ connection ใหม่ๆดีๆอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้รู้สึกว่าคิดริเริ่มอยากที่จะทำอะไรก็ปรึกษาในเรื่องของ การลงทุนในสถาบันนั้นๆนะคะว่าจะเกิดผลกำไรอะไรยังไงนะคะศึกษาด้านข้อมูลนั้นๆถ้าจะเอาเงินไปต่อยอดนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะออกกำลังกายค่ะดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะความเมื่อยความล้าความตึงเครียดบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นนะคะช้าๆใจเย็นได้พร้าเล่มงามแน่ๆชาวราศีสิงห์นะคะ ลดเรื่องของอารมณ์การเขาเรียกว่าความใจร้อนนะคะ การประจันหน้าเจอหน้าถ้าจะเจออะไรอย่างกระทันหันทันด่วน ก็ต้องนิ่งใจเย็นๆคิดให้มีเหตุและผลให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของบางสิ่งอย่างที่เข้ามากระทันหันทำให้ต้อง ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจก่อนนะคะ เรามาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ บางอย่างก็อาจจะเกิดเรื่องของอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ช้าเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกินในช่วงนี้ ถ้าคุณโฟกัสกับ สิ่งนั้นและจดจ่อกับสิ่งนั้นมากเกินไป มันจะรู้สึกช้า รู้สึกเบื่อ รู้สึกหน่อยนะคะ ขอให้เบนความสนใจแล้วไปทำสิ่งที่ดีกว่า หรือว่าทำสิ่งที่สร้างพลังใจให้เรามีความสุข หรือถ้าช่วงนี้มันกำลังอยู่ตัวทรงๆเบื่อๆอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่าทุกอย่างมันเข้าแบบมัน complete ละ แล้วก็รู้สึกเบื่อนะคะ อาจจะต้องหา adventure ใหม่ๆ สร้างพลังงานของตัวเองใหม่ๆ สร้างไอเดียใหม่ สร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นชาร์จแบตกับตัวเองนะคะ ทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องสมาธิสติที่คุณกำลังจะได้เผชิญกับสิ่งต่อไปนะคะ ราศีสิงห์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ โอ้โห การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะ บางท่านอาจจะเบื่อๆกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางท่านรอคอยที่จะได้สละโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้สละโสดพบเจอคู่รักคนรักคนที่ใช่นะคะ แล้วก็พบเจอใครที่เขาเรียกว่าอาจจะพบเจอในสถานที่ที่ทำงานที่ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงหรือว่าเพื่อนแนะนำนะคะ แบบนี้ก็ได้ บางท่านรอคอยการเฉลิมฉลองนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้รับข่าวที่ดีนะคะ หรือข่าวที่ไม่ดีอย่างกะทันหันนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะล่มโปะล่มลงไป บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เตรียมรับมือให้ดีๆ ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้ดั่งใจยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อสร้างใหม่เริ่มใหม่ในทุกๆวันนะคะ และถ้าอะไรรู้สึกว่ามันได้มาแบบดีสุดๆเลยนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่าอะอยู่ๆกระทันหันขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องรับมือกับทั้งบางอย่างที่ดีแล้วก็บางอย่างที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีสิ่งดีสิ่งไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหันในช่วงเร็วๆนี้นะคะ บางท่านอาจจะไม่ได้คาดหวังนะคะ กับการที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้ แต่บางท่านรู้สึกว่า คาดหวังกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโอกาสบางทีเอ๊ะมันไม่ได้แต่มันได้โอกาสใหม่นะคะ1เหรียญการได้โอกาสใหม่การได้การ offer งานใหม่โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีดีกับไม่ดีเข้ามาใน เฉียดฉิวเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้อาจจะไม่ได้งานนี้แต่อาจมีงานนึงเข้ามาหรือว่าสิ่งโอกาสใหม่ๆเข้ามานั่นเองมีเกณฑ์ได้ ของขวัญสิ่งพิเศษ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภในเรื่องของการเงินที่กำลังที่จะเข้ามานะคะ บางท่านมีโอกาสทองเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ได้ และโอกาสนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ท้าทายสิ่งใหม่ๆในชีวิตเช่นกันนะคะ สามารถที่จะทำงานทำเงินได้ บางท่านได้เงินมานะคะ บางท่านอาจจะได้เงินมาในเร็วๆนี้ ได้เงินจากงานที่ทำงานเสริมที่ทำหรือว่าลูกหนี้มาใช้เงินแบบนี้ค่ะ ได้ทั้งโอกาสได้ทั้งเงินได้ offer หรือว่าได้ของขวัญพิเศษอะไรบางสิ่งบางอย่างกับเพื่อนเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าการได้ให้โอกาสให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Page of Wands นะคะ จงวิ่งเข้าหาโอกาส ถ้าบางท่านรู้สึกว่ายังไม่ได้เลยค่ะแม่หมอนะคะ วิ่งเข้าหาโอกาสนะคะ คุณกำลังได้รับสิ่งที่ตื่นเต้น หรือว่าบางท่านกำลังรอคอยกับสิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น เอ๊ะ ฉันจะได้โอกาสนี้ไหมนะนะคะ ฉันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของงานไหมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินไหม อาจจะมีใครมา offer หรือว่า support คุณในเรื่องของการเงิน อาจจะมีใครมา offer เรื่องของการงานหรือว่าตำแหน่งใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น 8 ถ้วย แต่ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ คืออาจจะต้องเขาเรียกว่าลุยในเรื่องของงานแล้วก็ในเรื่องของเงินก่อนในช่วงนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องปล่อยไปก่อนสำหรับบางท่านนะคะ ที่รู้สึกว่าโสดมากๆ แล้วก็มุ่งเรื่องของการเงินการงานนะคะ แต่บางท่านก็รู้สึกว่าอาจถึงเวลาละที่จะมีทั้งงานแล้วก็เงินแล้วก็ความรักไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ อะไรที่ปล่อยวางได้ปล่อยวาง อะไรที่เป็น toxic ปล่อยวางเดินหน้าสู่หนทางใหม่ โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบรุ่งโรจน์และก็โชติช่วง มีเงินไหลมาเทมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากมีงานเสริม มี job เสริม คิดวางแผน plan แล้วก็ลุยทำได้เลยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะมีเงิน ทองใช้ไม่ขาดมืออย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาคุณด้วย ถ้าคุณวิ่งเข้าหาโอกาสเช่นกัน แล้วก็ต้องเขาเรียกว่า balance ปรับสมดุล ชีวิตของคุณของเราด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การนอนหลับ การทานอาหารนะคะ ที่ดีมีประโยชน์นั่นเองนะคะ รอคอยการตื่นเต้นนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น unlikely นะคะ บอกเลยว่าบางอย่างไม่ได้เป็นดั่งใจที่จะคิดเป๊ะๆเลยซะทีเดียวนะคะ เช่นสมมติว่าอยากได้สิ่งนี้เป็นของขวัญวันเกิดก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ take action ค่ะ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทางที่ดีกว่า และบางอย่างมันอาจจะต้องเราจะต้องละ ตัดวางกับบางสิ่งนะคะ ที่เป็นลบหรือเป็นปัญหาอะไรที่มันค้างคาวางไว้ก่อนแล้วเดินหน้าสู่สิ่งใหม่ๆ นั่นคือการ take action กับ ชีวิตของเราเอง การสร้างสิ่งใหม่ๆของตัวเราเอง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในตัวเราเอง เพราะว่าต้องยอมรับว่ามันจะมีสิ่งที่ดีและไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ แต่ สวิตช์เป็นพลังงาน positive ทันทีเมื่อเรากำลังเห็น บางอย่างที่ไม่ดีเข้ามา หรือได้ยินอะไรบางอย่างที่ไม่ดีเข้ามาแล้วมันทำให้เรา fail ให้เรา down นะคะ กลับมาเป็นพลังงานบวกทันที เพื่อเสริมสร้างพลังใจกำลังใจให้เรานะคะ มีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่เร็วๆนี้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ